อุ้มมาแล้วอย่างทนุถนอม ค่อยๆวางอย่างแผ่วเบา ราวผีเสื้อที่โบยบินแล้วเกาะที่กลีบดอกไม้ แล้วก็ ปลุกเสก ด้วยเวทมนต์ นารีผลลุกทันใด ร่ายลำโหมคุไฟให้เร่าร้อนเพลิงโลกี ดูคนทันเขาปลุกเสกกันยังไง ดีดใหญ่เลยโอ้โหลายเวทไปด้วยดีดไปด้วย ดีดไปดีดมา แสงสว่างเกิดขึ้นที่นารีผล แสงสว่างเกิดขึ้นเลย เธอเริ่มมีชีวิต มีจิตใจเกิดขึ้นมาแล้ว ภาพนี้เนี่ย ท่านชายอาจจะต้องหลีตาลงเล็กๆดูนิดหน่อย เพราะอย่าลืมว่าผลไม้มันมีชีวิตขึ้นมาแล้ว แล้วก็ห่างจากร้านตัดเสื้อผ้าเลย แล้วก็มันหามาไม่ทัน หลีตาดูก็แล้วกัน อ่า นี่ท่าแรก มาดูอีกนักพรตดีกว่า นักพรตก็ค่อยๆวางบนแท่น รัตนชาติสีแดง ดูเหมือนแข็งกระด้างแต่ว่านุ่มนิ่มแล้วก็อยู่บนเบาะบนฟูก แล้วก็ เอาลูกประคำออกมา ลายเลย ลายเวทเลย แล้วก็ โยนลูกประคำเข้าไปในอากาศ แสงสว่างก็เกิดขึ้น ที่มักกรีผล ลีตาดู อ่า อีกลีลาหนึ่งมันก็ยังเป็นมักกรีผลอยู่ดีๆนะแต่ว่าเต้นได้ ถ้าเรามาดูอีกนักพรตหนึ่ง นี่ค่อยๆวางอย่างบรรจง นุ่มนวลแล้วก็แพรไหมตกลงมาจากอากาศ แล้วก็ลายเวท
โย
โยลูกประคำ ไปบนตัวของนารีผล
โอ
แสงส้ว่างก็เกิดขึ้น ลีตาดูอีกลีลาหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อีกท่านหนึ่งก็โอ้มมาอีก
อ๋อฤาษี
ค่อยๆวางอย่างบรรจง แล้วก็หลับตา ลายเวททีเดียวแหละ แล้วก็ เอาไม้เท้าไปแตะที่ร่างนารีผล
อ๋อ
ปิ้งกับแสงสว่างเกิดขึ้น้
โอ
ว่า ลีตาดูอีกลีลาหนึ่ง
โอ้
อ่า หันมาชะมดชะม้อยมอง นี่ให้เราร้อนเพลิงโลกีเนี่ย แล้วก็มีอีกนักพรตหนึ่ง วางอย่างบรรจงเลยนักพรตแขนกระบอก แล้วก็หยิบรูปประคำทองคำออกมาร่ายเวท อ่าเวียงรูปประคำทองคำไปที่นารีผล
สว
บัดดลนั้นแสงสว่างก็เก
เกิดิขึ้น
ดขึ้น แล้วก็ ลีตาดูอีกลีลาหนึ่ง อ่า ร้องเพลงไปไล่ลำไปพูดไปคุยได้ เหมือนมีชีวิตจิตใจคล้ายเทพธิดาเลย กลิ่นกายก็หอมฟุ้งอยู่แล้ว ผิวก็นุ่มนวลมีไออุ่นผิวสีชมพูก็เปล่งปลั่งขึ้นมา รัศมีก็เรืองรองทีเดียวแหละ ร้องเพลงไปไล่ลำไป เวลาหยุดก็ซักถามพูดคุยด้วยถ้อยคำที่เป็นที่รัก ทำให้เกิดความรันจวนใจนี่ อีกท่านหนึ่ง ในทำนองเดียวกัน นะประคองมาแล้ววางอย่างละมุน หยิบ ไม้เท้าทองคำ ทำยังไง ขยับไม้เท้าขยับไปขยับมาเห็นไหม แสงสว่างเกิดขึ้น แสงก็สาดลงมาจากเบื้องบน แล้วก็ต้องหลีตาดูอีกลีลาหนึ่ง ร้องรำทำเพลงพูดจาถ้อยคำที่ไพเราะ อีกท่านหนึ่ง วางอย่างละมุน ถอดลูกประคำออกมาไล่เวท ชูลูกประคำ แสงสว่างก็เกิดขึ้น วาบมาเลยเนี่ย เธอก็ละไม้ตามมามอง เอียงอายนิดๆอ่ะอีกท่านหนึ่งเนี่ยหนังเสือพาดบ่า วางบนแท่นทองคำอย่างละมุน พนมมือแล้วก็ร่ายเวท นำผ้าหนังเสือไปลูบที่ร่างของมักกะรีผล แสงสว่างเกิดขึ้น ชีวิตใหม่ก็ บังเกิดขึ้นมา เป็นชีวิตที่ร่าเริงร่ายรำ อีกลีลาหนึ่ง อีกท่านหนึ่งผ้าสีขาว วางอย่างละมุน แล้วก็มอง มีอารมณ์ที่เร่าร้อนแล้วก็ทำไง เอาผ้ามาร่ายเวท โยนกันไปให้ผ้าแผ่ แผ่เป็นผืนเห็นไหม คลุมไปเลยแสงสว่างก็คลุมร่างมักกะรีผล แล้วชีวิตใหม่ก็บังเกิดขึ้น ในอีกท่านหนึ่ง วางอย่างละมุน มองที่เธอนอนหลับตาพลิ้ม แล้วก็ร่ายเวทโดยยังไม่ถือผ้า เวียงผ้าสีกลักไปที่มักกะรีผล แสงสว่างวาบเกิดขึ้น ชีวิตใหม่ก็ลุกขึ้นร่ายลำโอ้โห เจ็ดวันนี้ยังสดชื่นอยู่ แต่หลังจากเจ็ดวันแล้วมักกะรีผล จะเหี่ยว แต่ที่หล่นจากบนต้นเนี่ยมันช้ำมันเหี่ยวเร็วแวบหาย แต่นี่เหี่ยวช้า เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยเดี๋ยวนี้ ตอนสุดท้าย เสพสมจนสุขสม ถึงอารมณ์วิสัญญี หลับสนิทสมรดีตื่นอีกทีสลดใจ
อ๋อ
เฉาไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ย มันอย่างนี้ หลับไปนานสามเดือน แต่ว่าอารมณ์ของคนทันรุนแรงเหลือเกิน เลยจุติ
อ๋อ
เนี่ย ยังไม่ทันตื่นเลย วูบไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรไปแล้ว แต่นารีผลก็เริ่มเหี่ยวลงไป คนทันจุติจะพบนั้นแล้ว มักกะรีผลก็เหี่ยวลงไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม sad movie เลย ดูสิจะ happy ending หรือหน่อย มันเป็นอย่างนี้ อีกคู่หนึ่ง นักพรตชุดขาวนะ ตอนออกมานะยังหนุ่มอยู่เลย นี่ หลังจากเสพสมจนสุขสมแล้ว หลับไปสามเดือน สามเดือนสวรรค์นะ หลับไปแล้ว ตื่นอีกทีสลดใจ แก่เลย หลับไปสามเดือนตื่นมาอ่ะแก่แล้วเห็นไหมแก่ไปแล้วนี่ก็เริ่มเหี่ยวลงไปแล้ว มักกะรีผลก็เหี่ยวไปเรื่อยๆเหี่ยวลงไปเรื่อยๆเหี่ยวลงไป นักพรตสลดใจ วิญญาณนักพรตหวนคืนมา
อ๋อ
ไอ้ไงหล่อนเป็นอย่างนี้ไปได้ เฉาไปเลยเนี่ย เธอเหี่ยวไม่ยั้ง ถึงเอามาดึงกระตึงชั่วคราว
อ๋อ
มาทำศัลยกรรมมาดึงกระตึงชั่วคราว เหี่ยวไม่ส่าง เธอเหี่ยวเรื้อรัง แล้วเธอก็สลายหายไป โทษน้องนารีผลไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ รู้ไหม พี่อับเฉาเหงาหงอยงอกเลย งอกไปทั้งหัวเลย น้องเอ๋ย พี่กลับถ้ำดีกว่าไง อ่ะเรามาดูฤาษีที่ห่มหนังเสือ อ่าในทำนองเดียวกัน เสพสมจนสุขสม ถึงอารมณ์วิสัญญี หลับสนิทสมรดีสามเดือนนี้เดียวนะ ตื่นอีกทีสลดใจ นี่บุญเก่ายังมีอยู
อ๋อ
่ จึงไม่แก่
อ๋อ
แต่มักกะรีผลเหี่ยวลงไป
เหี่ยวไม่
มักกะรีผลก็
เหี่ยว
เหี่ยวไม่ยั้งอืม ฤาษี ตื่นขึ้นมา เห็นแล้ว สลดใจ แต่ยังหล่อเหมือนเดิมเพราะบุญเก่ายังมีอยู่ สลดแล้วสลดเล่าเฝ้าแต่สลดนี่ ทำไมมรรคผลน้องจึงเป็นเช่นนี้ ดูหน้าตาให้ดี โอ้มหาฤาษี หน้าทำไมเฉเบอเฉเบออย่างงี้ ดู งงจริงๆเลยน้องเอ๋ย พี่จะสลดใจไปเรื่อยๆดู เธอก็ยัง เหี่ยวไม่ส่าง เหี่ยวไม่ส่างลงไปเรื่อยๆความงามของเธอไม่เหลือหรอ หมดไปแล้ว แล้วเธอก็หายวับไปกับตา ฤาษีทำไง
ไปนั่งต่อ
เก่งมากถูกต้อง สู้ท่านี้ไม่ได้ อริยบทของชีวิตที่ถูกต้อง ชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตที่มีความอิ่มความพอแล้วจะอยู่ในอริยบทนี้ เป็นอริยบทของผู้ที่มีชัยชนะ อุดมไปด้วยดวงปัญญา สว่างไสว เพราะฉะนั้นเรื่องของกามภพเนี่ย สัตว์โลกจะข้องเกี่ยวอยู่กับกาม ถ้าหากข้องเกี่ยวอยู่ในกามมากเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเปรียบเอาไว้ เหมือนไม้ที่แช่น้ำ แช่อยู่ในน้ำ เอาขึ้นมาสองอันเอามาสีให้เกิดไฟเนี่ย ไม่เกิด เพราะของมันเปียก ยังเปียกแฉะด้วยกาม แต่แม้มาเป็นนักบวชแล้วก็ตาม กายพรากจากกาม แต่ใจยังครุ่นคิดอยู่ มันก็เหมือน ไม้ที่เปียกแต่ว่าเอาขึ้นมาอยู่บนบก บนฝั่ง เหมือนกายเนี่ย พรากแต่ใจยังไม่ยอมพรากเอามาสีก็ไม่เกิดไฟ ต้องเป็นไม้อย่างนี้ ที่แห้งแล้ว คือ กายพรากจากกามมาเป็นนักบวชบำเพ็ญเนกขัมมบารมี ใจก็พรากด้วย เหมือนไม้ที่แห้งเอามาสีกันย่อมเกิดไฟ กายที่พรากจากกามใจที่พรากด้วย ประกอบความเพียรย่อมบรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนี้แหละ
ครับ